เก้าเจริญ พ่อพันธุ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพ่อพันธุ์ชั้นนำของวงการควายในประเทศไทย วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องต้นสายของเก้าเจริญ ตามที่ข้อมูลที่ได้มาจากการสอบถามคนที่รู้จัก และการศึกษาทางออนไลน์เกี่ยวกับเก้าเจริญครับ ซึ่งหากมีข้อมูลใดบกพร่อง ช่วยแนะนำเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะครับ และต้องขออนุญาตเจ้าของภาพ แล้วก็เจ้าของพ่อพันธุ์มาณที่นี้ด้วยครับ เก้าเจริญ พ่อพันธุ์ควายไทย ที่เชื่อว่าหลายคนในวงการเลี้ยงควายรู้จัก โดยต้นสายของเก้าเจริญนั้น ปู่ของเก้าเจริญ คือเจ้าสุดหล่อ ควายเก่าของท่านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ ซึ่งเจ้าสุดหล่อเคยประกวดชนะเพชรอุดร และยังเป็นพ่อของเจ้าใบหยกอีกด้วย และสุดหล่อได้ให้ลูกชายอีกตัวกับแม่บิน ชื่อว่าเจ้าแบงค์ ซึ่งเจ้าแบงค์เป็นพ่อของเก้าเจริญ ตอนนั้นเจ้าแบงค์ได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี และได้ผสมกับแม่เขาหัก โดยจากนั้นแม่เขาหักได้ย้ายคอกไปอยู่กับพ่อสีเมืองอุดร และได้ไปคลอดลูกกับพ่อสีชื่อว่าเก้าเจริญ โดยพ่อสีเองก็เลี้ยงดูเก้าเจริญเป็นอย่างดีครับ และพาไปประกวดหลายสนาม จนได้แชมป์มามากมาย จนเป็นที่รู้จักของหลายๆคนในวงการควาย เรียกได้ว่าเก้าเจริญในตอนนั้น เป็นอีกตัวที่นำชื่อเสียงมาให้พ่อสี ในวงการคนเลี้ยงควาย ไม่มีใครไม่รู้จักเก้าเจริญ ต่อมาเก้าเจริญได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง เมื่อได้ย้ายค่ายไปอยู่กับบิ๊กไอฟาร์ม โดยมีท่านนายกสมบัติธรรมละเอียด เป็นเจ้าของใหม่ของเก้าเจริญ และเก้าเจริญเริ่มมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากที่มีอยู่แล้วในเรื่องการส่งต่อพันธุกรรม ด้วยผลงานที่คนในวงการเริ่มเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวด และการส่งต่อพันธุกรรม ทำให้น้ำเชื้อของเก้าเจริญ เป็นที่ต้องการของพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงควายเป็นจำนวนมาก จนถึงปัจจุบัน ซึ่งลูกของเก้าเจริญหลายตัว ทำให้พี่น้องคนเลี้ยงควายหลายคน ลืมตาอ้าปากได้ สาเหตุหนึ่งอาจเกิดจากทางบิ๊กไอฟาร์มให้พี่น้องคนเลี้ยงควายได้มีโอกาสเข้าถึงพันธุกรรมของเก้าเจริญ โดยมีการจำหน่ายน้ำเชื้อมาให้พี่น้องคนเลี้ยงควายที่ต้องการได้มีโอกาสได้รับพันธุกรรมของเก้าเจริญ เก้าเจริญถือเป็นพ่อพันธุ์ที่มีพระคุณต่อพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงควายหลายๆคน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้วยการส่งต่อพันธุกรรมไปยังชั้นลูกชั้นหลานที่ยอดเยี่ยม โดยลูกหลานที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันมีมากมายหลายตัว โดยปัจจุบัน เก้าเจริญยังคงสังกัดอยู่ที่บิ๊กไอฟาร์มของท่านนายกสมบัติธรรมละเอียดที่จังหวัดพิษณุโลก และยังมีน้ำเชื้อกระจายกับหมอและฟาร์มต่างๆอยู่ตลอด แม้ตัวของเก้าเจริญจะมีอายุเพิ่มมากขึ้น แต่ยังมีความฟิตเหมือนควายหนุ่มๆอยู่ตลอด เนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากทางบิ๊กไอฟาร์ม และนี่คือเรื่องราวของเก้าเจริญ พ่อพันธุ์ควายเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ที่ครองใจพี่น้องคนเลี้ยงควายหลายคน ด้วยเหตุนี้เก้าเจริญจึงไม่ใช่แค่ควายธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการอนุรักษ์ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าควายไทยคือขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจ และมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าอย่างแท้จริง หากข้อมูลที่กล่าวมาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และช่วยแนะนำผ่านคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ